สวัสดีครับ อาจารย์คิโหรธรรมมาแล้วครับ และคลิปนี้ครับเราจะมาเจาะลึกชะตาลัคนาราศีประจำเดือนมิถุนายน 2566 กันนะครับ มาติดตามกันนะครับว่าดวงชะตาของท่านในแต่ละเดือนจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เพื่อที่เราจะได้วางแผนการใช้ชีวิตได้อย่างรอบคอบ ไม่ประมาท มีภัยน้อยที่สุด และสามารถกอบโกยผลประโยชน์ดีๆ ให้ได้มากที่สุดนะครับและก่อนที่จะเข้าไปรับฟังครับ อาจารย์คิโหรธรรมก็อยากจะขอกำลังใจให้ช่วยกันกดถูกใจ กดติดตาม กดแจ้งเตือนสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์คิโหรธรรมในการผลิตคลิปดีๆในครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ และคลิปนี้นะครับเราจะทำการเจาะลึกชะตาลัคนาราศีมังกร ประจำเดือนมิถุนายน 2566 นะครับสำหรับท่านที่ทราบแล้วนะครับว่าตนเองเกิดอยู่ในลัคนาราศีมังกร ท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะครับ จะมีผลเต็มๆตรงๆกับท่านเลย 100% นะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่ทราบครับว่าตนเองเกิดอยู่ในลัคนาราศีอะไร ก็ให้พิจารณาที่วันเกิดนะ หากท่านเกิดตั้งแต่วันที่ 16 มกราคม จนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ นั่นหมายความว่าท่านมีความคล้ายคลึงกับชาวลัคนาราศีมังกรเป็นอย่างมากครับท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกัน และอีกวิธีหนึ่งนะครับ ทางอาจารย์คิโหรธรรมก็ได้จัดทำคลิป วิธีการเช็คลัคนาราศีแบบง่ายๆนะครับ ผ่านทางเว็บไซต์ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ตัวอย่างไว้ที่ช่องคำอธิบายด้านล่างนะครับ ท่านเพียงเอาวันเดือนปีเกิด เวลาเกิด จังหวัดที่เกิด เข้าไปคำนวณหาผลลัพธ์ตามตัวอย่างครับ แล้วก็ย้อนกลับมาดูให้ตรงกับลัคนาราศีเกิดของท่าน เพื่อความแม่นยำสูงสุดแบบนี้ก็ได้นะครับผม เรามาเริ่มกันที่เรื่องทั่วไปนะครับผมสำหรับชาวลัคนามังกรครับนะในเรื่องเด่นๆที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาเรื่องทั่วไปนะโดยภาพรวมครับจะเป็นเรื่องของการเงินซะส่วนใหญ่นะครับการเงินในเดือนนี้นะจะมีความโดดเด่นเป็นอย่างมากเป็นพิเศษเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายรับหรือรายจ่ายก็ตามนะครับดังนั้นครับในหัวข้อเรื่องทั่วไปเนี่ยก็ขออนุญาตพูดรวมถึงเรื่องของการเงินไปในวาระเดียวกันเลยนะครับ ดาวเสาร์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนประจำตัวนะก็ได้สถิตอยู่ที่ภพเรือนการเงินนะก็จะส่งผลทำให้เป็นช่วงปีที่ชาวลัคนาราศีมังกรครับจะต้องให้ความสำคัญนะแล้วก็มีความกระตือรือร้นในเรื่องของการเงินเป็นอย่างมากแล้วก็อย่างพิเศษด้วยนะครับเพราะว่าดาวเสาร์เองเนี่ยก็จะอยู่ที่ภพเรือนนี้เนี่ยเป็นเวลาประมาณมากกว่า 18 เดือนกันเลยทีเดียวนะ จากผลต่อเนื่องที่ผ่านมาครับนับตั้งแต่ช่วงเดือนเมษาเป็นต้นมาดาวเสาร์ก็ได้ทำมุมโยกกับดาวราหูนะครับและในเดือนนี้ดาวเสาร์ก็ยังทำมุมโยกกับดาวพฤหัสด้วยที่ไปสถิตอยู่บนภพเรือนพันธุนะครับคำว่าพันธุก็คือบ้านเรือนที่อยู่อาศัยและสมาชิกในครัวเรือนนะครับในบางมุมครับคำว่าพันธุจะหมายถึงเรื่องของสถานที่ที่ใช้ทำงานได้อีกด้วยนะครับซึ่งดาวเสาร์ก็ได้ทำมุมโยกทั้งดาวราหูและดาวพฤหัสเนี่ยตลอดทั้งเดือนมิถุนายนนะแล้วก็จะอยู่ต่ออีกสักระยะหนึ่งนะครับในจุดนี้ครับก็จะส่งผลทำให้ตัวท่านเนี่ยจะให้ความใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องของการแสวงหาทรัพย์นะเพื่อใช้จ่ายในเรื่องของบ้านเรือนที่อยู่อาศัยนะครับบางคนครับมีค่าใช้จ่ายในการซื้อบ้านนะบางคนมีค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมทำนุบำรุงต่อเติมตกแต่งบ้านเรือนที่อยู่อาศัยเป็นรายจ่ายแบบระยะยาวสักนิดนึงนะครับและบางคนครับก็ต้อง ใช้เรื่องของการเงินเนี่ยเอาไปดูแลสมาชิกในครัวเรือนของท่านนะไม่ว่าเขาจะป่วยหรือจะต้องดูแล เพื่อการศึกษาอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะครับในมุมที่เป็นเรื่องของความขัดแย้งครับนะเรื่องของการเงินเนี่ยเห็นที่จะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายครับที่จะต้องสูญเสียให้กับสังคมที่อยู่รายล้อมรอบตัวนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเข้าใจผิดครับที่จะต้องเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์ให้กับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะครับหรือจะเป็นลักษณะการถูกหยิบยืมนะถูกหลอกลวงเรื่องการเงินจากสังคมที่อยู่รายล้อมรอบตัวของท่านก็เป็นได้นะครับบางท่านบางคนครับถึงขั้นเป็นเหยื่อของกลุ่มมิจฉาชีพนะที่มาจากโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กมาจากอินเทอร์เน็ตนะจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรแบบนี้ก็เป็นได้เช่นกันนะครับ และในบางมุมครับชาวลัคนามังกรนะก็ต้องมีเรื่องของการเสียเงินให้กับแผนการลับๆมุมลับๆหรือบุคคลลับๆที่ไม่สามารถเปิดเผยได้นะและก็จะเป็นช่วงเวลาที่จะต้องมามีเหตุการณ์ข้าวของเสียหายนะต้องเอาไปซื้อเอาไปซ่อมอะไรแบบนี้เป็นระยะเวลาต่อเนื่องสักนิดนึงนะครับผลรายจ่ายจุกจิกแบบนี้ครับนะจะอยู่กับตัวท่านเนี่ยค่อนข้างระยะยาวสักนิดนึงนะดังนั้นครับจะใช้จ่ายอะไรนะช่วงเวลานี้ต้องดูเหนือดูใต้ไว้ให้ดีนะใช้จ่ายเฉพาะเรื่องเท่าที่จำเป็นก่อนไอ้เรื่องของการแสวงหาวัตถุเพื่อสิ่งอำนวยความสะดวกหรือ entertainment ต่างๆความสุขต่างๆอะไรแบบนี้เนี่ยชะลอไว้ก่อนเนาะเอาไว้ให้การเงินมันคล่องตัวกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งนะจะซื้ออะไรก็ค่อยซื้อทีหลังนะครับ ในเดือนมิถุนายนนี้ครับดาวเสาร์เนี่ยก็ยังทำมุมเล็งกับดาวพระเกตนะที่ไปอยู่บนภพเรือนมรณะด้วยนะครับในจุดนี้เป็นไปได้ว่าตัวท่านครับอาจจะมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการเงินที่สูญหายหรือถูกหยิบยืมไปแล้วไม่ได้คืนก็เป็นได้นะหากเป็นไปได้อีกอย่างครับตัวท่านเนี่ยก็ควรจะต้องปล่อยวางนะบางอย่างที่มันหายไปแล้วเนี่ยก็ยากมากที่จะเอาคืนกลับมานะครับหากลืมมันไปได้นะท่านจะเหลือพื้นที่ในสมองครับนะพื้นที่ตรงนี้เอาไว้แสวงหาทรัพย์ในมุมอื่นๆซึ่งบอกเลยว่าไอ้การแสวงหาทรัพย์ในรูปแบบใหม่ๆไม่รอคอยของเดิมเนี่ยไอ้ทรัพย์ตรงนี้มันก้อนใหญ่ก้อนโตมากนะ เพียงแต่ว่าต้องไม่ยึดติดกับสิ่งเดิมๆที่มัน สูญหายไปเท่านั้นเองนะครับผม และดาวพระเกตนั้นครับก็มักจะมาด้วยการมีเงื่อนไขอยู่เสมอนะเมื่อตัวท่านสามารถยกระดับมาตรฐานจิตใจไม่ให้จิตตกเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินที่มันหายไปนะหรือการเงินที่ใช้จ่ายสูงจนน่ากังวลเนี่ยหากทำความรู้สึกทำให้จิตใจมันดีขึ้นนะให้มันเข้มแข็งขึ้นเนี่ยตัวท่านก็สามารถมีโอกาสได้รับทรัพย์สินนะอาจจะมาแบบในรูปแบบของมรดกนะหรืออะไรที่มาแบบฟุกๆนะซึ่งท่านจะสามารถเอาไป ใช้ต่อนะเพื่อดำรงในการดำรงชีวิตนะครับได้เป็นอย่างดีเลยนะสำหรับชาวลัคนามังกรที่มีปัญญาทางธรรมครับนะ ตัวท่านเนี่ยก็จะสามารถเอาทรัพย์สินมรดกหรือทรัพย์สินที่เจอโดยบังเอิญโดยฟุกๆเหล่านี้เนี่ยสามารถเอาไปต่อยอดเอาไปลงทุนเอาไปแสวงหาโอกาสดีๆนะแล้วก็จะเป็นที่มาของเม็ดเงินผลกำไรให้กับตัวท่านได้อย่างมากมายกันเลยทีเดียวนะครับในจุดนี้นะก็อยากให้ท่านต้องพิจารณาให้ละเอียดนะครับหากมัวจิตตกบอกได้เลยว่าการเงินมันก็จะหมดแล้วก็ตกลงไปเรื่อยๆนะแต่หากให้กำลังใจตัวเองนะมันก็จะมีเรื่องมหัศจรรย์ทางด้านการเงินเข้าสู่ตัวท่านได้อย่างงดงามกันเลยทีเดียว ไปต่อกันที่เรื่องของการงานนะครับผมดาวศุกร์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนการงานนะซึ่งตลอดทั้งเดือนมิถุนายนครับได้ตำแหน่งเป็นถึงราชาโชคเรื่องงานครับก็มีความโดดเด่นไม่แพ้กันเลยนะ สำหรับชาวลัคนามังกรครับตลอดทั้งเดือนมิถุนายนนี้ดาวเจ้าเรือนการงานไปตกอยู่บนที่ภพเรือนปัตตนินะซึ่งเป็นภพเรือนที่พูดถึงการติดต่อสื่อสารและการทำธุรกิจธุรกรรมอีกด้วยนะครับดังนั้นจึงขออนุญาตรวมผู้ที่ทำงานประจำและผู้ที่ทำธุรกิจทำค้าขายเนี่ยไปพร้อมๆกันเลยนะครับซึ่งตลอดทั้งเดือนครับดาวศุกร์เนี่ยดาวเจ้าเรือนการงานนั้นได้ตำแหน่งเป็นถึงราชาโชคไปอยู่คู่กับดาวอังคารครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุที่ได้ตำแหน่งเป็นนิจนะคำว่าเป็นนิจก็คืออ่อนค่าอ่อนกำลังลงไปนะครับและดาวทั้งสองดวงนั้นครับก็ไปอยู่กันที่ภพเรือนปัตตนิหรือภพเรือนการประสานงานใดๆแบบนี้เนาะภพเรือนแห่งลูกค้าหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญานะครับและก็รวมถึงผู้ที่ทำการติดต่อประสานงานทางด้านธุรกิจด้วยนะเป็นไปได้ว่าในเดือนนี้ครับสถานที่ทำงานของท่านครับหรือสถานที่ประกอบธุรกิจของท่านเนี่ยอาจจะมีเหตุการณ์ชำรุดทรุดโทรมนะหรือดูโบราณล้าหลังละจำเป็นจะต้องมีการปรับปรุงนะตกแต่งหรือโยกย้ายหรือปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างในสถานที่ทำงานของท่านนะครับหรือจะเป็นลักษณะการตกแต่งเพิ่มเติมจากเดิมนะเพื่อเป็นการต้อนรับกลุ่มลูกบุคคลหน้าตาใหม่ๆหรือลูกค้าใหม่ๆเนี่ยเข้ามาประสานงานหรือต้อนรับลูกค้าและหุ้นส่วนหน้าใหม่ๆเพื่อทำการสื่อสารค้าขายธุรกิจร่วมกับพวกท่านนั่นเองนะ หลังจากที่มีการปรับปรุงตกแต่งปรับเปลี่ยนตำแหน่งสถานที่ทำงานแล้วเนี่ยก็จะทำให้ดูมีสง่าราศีครับนะมันกลายเป็นเมตตามหานิยมนะที่จะสามารถเรียกสิ่งดีๆเข้าสู่ตัวท่านและทีมงานของท่านหรือองค์กรการทำงานของท่านหรือธุรกิจของท่านเนี่ยได้อย่างมากมายมหาศาลกันเลยทีเดียวนะอันนี้สมกับคำว่าศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือน ได้ตำแหน่งเป็นถึงราชาโชคนั่นเองนะครับ ในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนครับดาวศุกร์เนี่ยก็ได้ทำมุมโยกกับดาวอาทิตย์นะซึ่งดาวอาทิตย์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะที่หมายถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะตรงนี้ไม่ได้แปลว่าตายนะจ๊ะดาวอาทิตย์ครับก็ยังได้ตำแหน่งเป็นถึงอุจจาวิราชอีกด้วยนะในจุดนี้ครับก็จะเป็นลักษณะความพยายามในการเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลงอะไรนะเปลี่ยนแปลงบริวารที่จะเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของหน้าที่การงานของท่านนะครับหรือจะเป็นลักษณะการพยายามนะพยายามเพื่อจะเปลี่ยนแปลงนะเพื่อให้เกิดกลุ่มผู้ติดต่อประสานงานหน้าใหม่ๆเข้ามาโคจรในเรื่องของหน้าที่การงานหรือการค้าของท่านนั่นเองนะครับซึ่งบางอย่างครับมันมีเรื่องของข้อผิดพลาดอยู่พอสมควรละนะอาจจะเป็นไปได้ว่าลูกน้องเก่าหรือระบบงานเก่าๆเนี่ยเริ่มจะไม่มีประสิทธิภาพแล้วนะเริ่มจะไม่ทันสมัยไม่ตอบโจทย์กับระบบงานหรือระบบค้าขายหรือลูกค้าในปัจจุบันก็เป็นได้นะครับตัวท่านเนี่ยจึงมีความคิดริเริ่มนะในการเปลี่ยนแปลงนะองค์ประกอบต่างๆณช่วงเวลานี้นั่นเองนะครับ และดาวศุกร์นะครับก็ยังได้ทำมุมโยกกับดาวพุธที่เดินเร็วกว่าปกติในรอบแรกนะตั้งแต่วันที่2จนถึงวันที่17มิถุนายน 2566 นะครับซึ่งในจุดนี้ครับเมื่อพุธและศุกร์เนี่ยเขามาปฏิกิริยากันปุ๊บเนี่ยเขาจะเป็นคู่ธาตุน้ำนะครับก็จะส่งผลทำให้ท่านมีเสน่ห์เมตตามหานิยมครับเพียงพอที่จะเอ่ยปากเอ่ยวาจาขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ที่อยู่ในสายการงานของท่านนะครับหากเป็นเรื่องของธุรกิจค้าขายนั้นเป็นไปได้ว่าในชั่วโมงนี้ตัวท่านมีโอกาสจะได้งัดเอาเสน่ห์เมตตามหานิยมของตัวเองนะโดยเฉพาะเรื่องของเสน่ห์การวางตัวและเสน่ห์ คำพูดทางวาจาอะไรแบบนี้นะเอาออกมาพูดเอาออกมาโฆษณาออกมานำเสนอมาเชิญชวนหาลูกค้าหรือหุ้นส่วนหน้าใหม่ๆเพื่อมาร่วมทำการซื้อขายกับธุรกิจของท่านนั่นเองนะประมาณว่าช่วงนี้ครับเป็นช่วงโปรโมทสิ่งใหม่ๆที่ท่านจะได้จัดสรรจัดสร้างในองค์กรการทำงานหรือในธุรกิจของท่านนั่นเองนะและโปรโมทและบอกได้เลยว่าลุ่งมากนะครับ ตั้งแต่กลางเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปครับการโปรโมทการเจรจาต่างๆนั้นก็เริ่มจะน้อยลงแล้วล่ะนะ แล้วก็จะเป็นเรื่องของการดำเนินหน้าการทำงานนะตัวท่านก็ต้องคอยต้อนรับผู้ที่เข้ามาเจรจาติดต่อสื่อสารกับตัวท่านไม่เว้นแต่ละวันกันเลยนะครับซึ่งในจุดนี้ครับเสน่ห์ของท่านเนี่ยมันต้องใช้เป็นอย่างมากในการประสานงานในการเจรจาในการพูดคุยเพื่อจะเป็นที่มาของโอกาสดีๆในเรื่องของหน้าที่การงานและการค้าการทำธุรกิจของท่านนั่นเองนะครับ อีกมุมนึงครับจะพูดถึงดาวมฤตยูนะที่ไปโยกกับดาวศุกร์ครับผม จะต้องมีเรื่องของการวิ่งเต้นนะเกี่ยวกับเรื่องของการทำสินเชื่อนะครับเพื่อทำธุรกิจอยู่ประมาณนึงนะรวมไปถึงการแสวงหาทรัพย์เพื่อมาพัฒนาองค์กร การทำงานของท่านหรือธุรกิจของท่านเนี่ยให้มีความสว่างสดใสมีความงดงามมีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมก็เป็นได้นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วครับจะเป็นการพูดถึงการมีเทคโนโลยีการมีนวัตกรรมนะเข้ามาช่วยในองค์กรหรือธุรกิจของท่านนั่นเองนะเช่นการหาซอฟต์แวร์หาแอปพลิเคชันหรือมัลติมีเดียต่างๆเนี่ยแสงสีเสียงเข้ามาใช้ในที่ทำงานหรือการค้าขายของท่านเพื่อเป็นการดึงดูดสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆในเรื่องของการงาน เข้ามาสู่ตัวท่านนั่นเองนะครับ สำหรับผู้ที่ว่างงานนะครับหรือผู้ที่กำลังมองหางานใหม่ๆอยู่ ไปดูกันที่ภพเรือนปุตตะครับซึ่งในหัวข้อนี้เนี่ยคำว่าปุตตะจะหมายถึงงานใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตนะครับโดยที่ภพเรือนปุตตะนี้ครับในเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยจะมีดาวพฤหัสและดาวราหูครับมาลอยนะทำตัวเป็นคู่อริกันอยู่ ดังนั้นเรื่องของการแสวงหางานใหม่ๆครับจึงไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบว่าที่ท่านคาดหวังไว้อย่างแน่นอนนะเช่นเมื่อไปสมัครงานแล้วอาจจะถูกต่อรองเรื่องของผลประโยชน์เงินเดือนต่างๆหรือสถานที่ทำงานความเป็นจริงเนี่ยก็ไม่ได้ตรงโจทย์ตรงใจนะจะต้องเดินทางไปที่ไกลๆนะ <laughs> ไม่เหมือนกับที่วาดฝันไว้นะครับหรือเริ่มทำงานแล้วก็ต้องเจอปัญหาเจอแรงกดดันจากผู้ร่วมงานหรือจากผู้ใหญ่จากระบบในการทำงานของท่านนะที่ท่านไม่คุ้นเคยอยู่มากมายประมาณหนึ่งนะครับแต่เมื่อทำได้สักระยะหนึ่งครับนะหากเกิดการปรับตัวได้แล้วเนี่ยก็จะเป็นที่มาของความเจริญรุ่งเรืองให้กับตัวท่านได้อย่างมากมายมหาศาลเลยเพราะดาวพฤหัสได้ตำแหน่งเป็นถึงราชาโชคนั่นเองนะอาจจะต้องปรับตัวช้าหน่อยแต่รับรองว่ามีเฮงมีปังรออยู่นะครับ แต่อยากจะแนะนำว่าให้ทำไปก่อนนะครับค่อยๆศึกษาไปนะเพราะว่าโอกาสดีๆจะมาหาตัวท่านเนี่ยคือประมาณหลังเดือนตุลาคมอย่างแน่นอนรับรองว่าคุ้มค่ากับการอดทนเป็นอย่างแน่แท้นะครับ ไปต่อกันที่เรื่องราวของโชคลาภของชาวลัคนามังกรนะครับประจำเดือนมิถุนายน 2566 นะ ในเรื่องของโชคลาภนั้นครับมันก็ค่อนข้างที่จะมีความนิ่งๆอยู่ประมาณนึงนะก็ยังถือว่า 50-50 ครับไม่ได้มีความโดดเด่นอะไรมากนักนะถ้าจะให้เล่นใหญ่เนี่ยก็คงต้องแนะนำว่าไม่ต้องเล่นใหญ่เบอร์นั้นนะเล่นแบบเล็กๆน้อยๆนะ พอหอมปากหอมคอมันยังพอมีโชคลาภแบบฟลุกๆก็พอมีลุ้นได้อยู่เหมือนกันนะครับในช่วงต้นเดือนจนถึงกลางเดือนมิถุนายนนั้นผลของดาวอาทิตย์ดาวพุธและดาวมฤตยูครับที่ไปรวมตัวกันอยู่ที่ภพเรือนปุตตะเนี่ยซึ่งปุตตะถ้าพูดถึงเรื่องของโชคลาภเนี่ยจะหมายถึงเรื่องของโชคลาภที่เข้ามาแบบฟลุกๆนะ ซึ่งในจุดนี้ครับตัวท่านจะมีโอกาสได้โชคลาภแบบฟุกๆนะก้อนเล็กก้อนน้อยจากเรื่องของการสูญเสียนะครับเช่นฟุกได้มรดกชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะหรือสำหรับนักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับนะหากไปร่วมงานขาวดำงานศพงานจากลาใดๆเนี่ยก็ลองสังเกตตัวเลขที่ปรากฏนะและเอาตัวเลข พวกนั้นนะเอามาเสี่ยงโชคแบบเล็กๆน้อยๆก็จะมีโอกาสโชคลาภฟุกๆในจุดนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับและอีกมุมนึงครับเห็นที่จะเป็นเรื่องของโชคลาภนะก้อนเล็กก้อนน้อยที่เกิดขึ้นจากระหว่างการเดินทางนะไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปปฏิบัติภารกิจหรือเดินทางไปท่องเที่ยวก็ตามนะก็แวะซื้อลอตเตอรี่ติดไม้ติดมือไว้สักใบ2ใบก็ยังดีนะครับนะก็จะมีโอกาสได้โชคก้อนเล็กก้อนน้อยในมุมนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับย้ำนะครับว่าโชคลาภจะมาในรูปแบบก้อนเล็กก้อนน้อยนะแบบฟุกๆหากท่านเล่นใหญ่บอกได้เลยว่าพลาดทันทีนะครับ เราไปต่อกันที่เรื่องราวของความรักของชาวลัคนามังกรประจำเดือนมิถุนายน 2566 นะครับ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วครับที่พบเรือนปัตตนินั้นนะซึ่งคำว่าปัตตนิในหัวข้อนี้จะหมายถึงเรื่องราวของคู่รักเรื่องของคู่ครองเรื่องของความรักนะครับโดยที่ภพเรือนปัตตนินั้นครับจะมีดาวอังคารนะเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุที่อ่อนค่าอ่อนกำลังลงไปนะแต่ไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะและปุตตะที่ได้ตำแหน่งเป็นถึงราชาโชคมาอยู่รวมตัวกันในภพเรือนของความรักตลอดทั้งเดือนมิถุนายนนั่นเองนะครับ เมื่อดาวศุกร์และดาวอังคารเขามาอยู่ร่วมกันครับคู่นี้เขาเป็นคู่มิตรนะเป็นคู่ที่สามารถสร้างพลังเสน่หาให้กับเรื่องราวของความรักได้เป็นอย่างดีนะครับโดยในภาพรวมนั้นครับในเรื่องของดาวอังคารที่มันอ่อนตัวอ่อนกำลังลงไปเนี่ยทำให้ตัวท่านมีปัญหาหนักอกหนักใจนะเกี่ยวกับเรื่องของบ้านเรือนที่อยู่อาศัยประมาณนึงนะและก็ปัญหาต่างๆกับสมาชิกในครัวเรือนของท่านด้วยนะครับแต่เนื่องด้วยนะความรักความเมตตาความผูกพันต่างๆจากคู่รักคู่ครองของท่านน่ะก็จะหันกลับมาสนับสนุนมาดูแลเอาใจใส่ตัวท่านได้เป็นอย่างดีนะโดยเฉพาะเรื่องของการหาอะไรใหม่ๆนะหาสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของท่านนะครับหรือจะเป็นข่าวดีของบุตรและบริวารที่อยู่ในครัวเรือนนะก็จะพร้อมกันสนับสนุนทำให้เรื่องราวของความรักนั้นพัฒนาไปในทางที่ดีนะครับรวมไปถึงเรื่องของหน้าที่การงานของตัวท่านและคู่รักคู่ครองด้วยนะที่มีโอกาสเจริญเติบโตนะครับก็จะทำให้เป็นที่มา ไว้มีเรื่องพูดคุยกันนะในเรื่องของการยกระดับมาตรฐานชีวิตรักชีวิตคู่เนี่ยให้มีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นระหว่าง การครองคู่ณเวลานี้ก็เป็นได้นะครับ เสน่ห์เมตตามหานิยมที่ดึงดูดใจซึ่งกันและกันในขณะนี้ครับก็จะเป็นที่มานะที่จะเป็นการพัฒนาครอบครัวของท่านไปสู่ชีวิตที่มีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากนะครับดังนั้นครับท่านควรให้ความสำคัญกับเสน่ห์ที่มีต่อคู่รักคู่ครองไว้ให้ดีนะอะไรที่ไม่สบายใจเนี่ยก็แตะเบรกนะเบาๆไว้หน่อยอะไรที่สามารถช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกันได้เนี่ยก็จัดหนักจัดเต็มให้ซึ่งกันและกันนะครับมันก็จะเป็นที่มาของความรักดีๆนะการฟันฝ่าอุปสรรคร่วมกันแล้วก็เรื่องราวใหม่ๆดีๆร่วมกันนะได้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมัน perfect เป็นอย่างมากนะในช่วงต้นเดือนครับเป็นไปได้ว่าสำหรับบางคู่ครับอาจจะกำลังวางแผนการมีบ้านใหม่การมีรถใหม่หรือการวางแผนการมีบุตรก็เป็นได้เช่นกันนะครับซึ่งแนวโน้มครับก็จะไปในทางที่ดีด้วยนะถึงแม้ว่าในบางมุมครับอาจจะมีเรื่องของความไม่พร้อมอยู่บ้างแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพนับถือก็จะเข้ามามีบริบทบทบาทในการชี้แนะนะแนะนำโอกาสดีๆเพื่อทำให้ท่านเนี่ยประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านแสวงหาเพื่อใช้ชีวิตร่วมกับคู่รักคู่ครองของท่านก็เป็นได้นะครับ สำหรับคนโสดครับ ในช่วงต้นเดือนจนถึงกลางเดือนครับตัวท่านอาจจะกำลังวางแผนในการจีบหรืออ่อยนะใครสักคนหนึ่งนะหรือเตรียมตัวไปบอกรักไปบอกชอบกับใครสักคนอยู่ณเวลานี้ก็เป็นได้นะครับซึ่งความรักของท่านอาจจะมีเหตุที่มันมีความซับซ้อนอยู่ประมาณหนึ่งนะเพราะว่าคนที่ท่านหมายปองณขนาดนี้ครับส่วนใหญ่จะมาจากโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กนะมาจากแอปพลิเคชันหาคู่ต่างๆนะครับในบางมุมมันก็ต้องมีความระมัดระวังมีความระแวงกันบ้างเนาะในบางมุมครับมันก็ต้องแบบมีการศึกษาชีวิตเบื้องลึกของเขาอยู่ประมาณหนึ่งนะแต่ดูแล้วครับสถานการณ์เหล่านี้จะทำให้ท่านรู้สึกตื่นเต้นกับการที่จะมีใครสักคนเดินทางเข้ามาในชีวิตของท่านณเวลานี้เป็นอย่างมากนะครับนี่เป็นผลมาจากดาวอาทิตย์ดาวมฤตยูและดาวพุธที่ไปรวมตัวกันอยู่ในภพเรือนปุตตะนะซึ่งคำว่าปุตตะในหัวข้อนี้จะหมายถึงคนใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตนั่นเองนะครับ และตลอดทั้งเดือนมิถุนายนครับนะการที่ท่านได้พบรักกับใครสักคนณเวลานี้เนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะไปเป็นคู่รักคู่ครองกันได้ด้วยนะไปอยู่กันแบบสามีภรรยาเลยนะที่สูงมากๆนะเพราะว่าในขณะเดียวกันครับดาวอังคารและดาวศุกร์เนี่ยก็ไปอยู่บนภพเรือนความรักนะการที่มีใครสักคนโผล่มาในครั้งนี้ครับย่อมจะเป็นที่มาของการสร้างความรักให้กับตัวท่านได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจนะแล้วอย่าลืมนะครับว่าดาวศุกร์ณเวลานี้เนี่ยได้ตำแหน่งเป็นถึงราชาโชคท่านจะได้คนที่เรียกว่า rare item กันเลยทีเดียวประมาณว่าสวยมากหรือหล่อสุดๆหรือจะเป็นคนที่มีความฮอตมากบนโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กก็เป็นได้นะหรือจะเป็นคนที่มีความภูมิฐานนะเป็นคนที่แบบ หน้าหมายตาแต่คนทั่วๆไปอะไรแบบนี้แต่ท้ายที่สุดแล้วว่าคน perfect แบบนั้นน่ะจะตกอยู่ในมือของท่านซะงั้นแม่มันช่างน่าอิจฉาอะไรเช่นนี้นะจ๊ะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะกับการเจาะลึกชะตาลัคนาราศีของท่าน โปรดรับชมรับฟังกันแบบมีสตินะครับนะ เอาข้อมูลพวกนี้ไปวางแผนในการดำเนินชีวิตเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ อันไหนที่ฟังแล้วรู้สึกไม่โอเคนะก็ต้องใช้สติปัญญาหาวิธีรับมือกับมันนะครับ เพื่อทำให้ทุกอย่างนั้นผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ แล้วอย่าลืมนะเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันด้วย ฝากกดถูกใจกดติดตามกดแจ้งเตือนสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์คิโหรธรรมด้วยนะครับ และก่อนจากกันไปครับด้วยการที่อาจารย์คิโหรธรรมเกิดมามีดวงเป็นจัตุสดายหรือมีวาจาเป็นทรัพย์นะก็ขอรำลึกถึงบุญกุศลครับที่ได้ฝึกตนปฏิบัติธรรมมาเป็นอย่างดีจนเกิดมีปิติสุขนะและขอใช้อำนาจปิติสุขตรงนั้นครับอวยพรให้กับท่านผู้ชมได้มีดวงตาเห็นธรรมนะบุญบารมีของท่านผู้ชมที่สะสมมานั้นก็จงแปลผลทำให้ท่านผู้ชมมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองมีทรัพย์มีโชคคอยสนับสนุนอยู่ตลอดเวลาและก็ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงด้วยวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่กับการวางแผนชีวิตด้วยโหราศาสตร์ดีๆในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ